ลือ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะขึ้นราคาครั้งใหญ่ จอมหลุดเผย iPhone 15 Pro Max และ สิบห้า Ultra อาจเปิดตัวในปีนี้ เป็นตัวท็อปจอ หกจุดเจ็ด นิ้วทั้งคู่ iPhone Ultra จะสามารถถ่ายภาพและวิดีโอแบบ Spatial เพื่อเปิดดูบน Apple Vision Pro ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลือ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะขึ้นราคาครั้งใหญ่ Apple ขึ้นราคา iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ครั้งใหญ่ อ้างอิงจากรายงานล่าสุดของลุคลิน นักวิเคราะห์อาวุโสจาก DigiTimes iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max มีต้นทุนเพิ่มขึ้นจากการเปลี่ยนมาใช้วัสดุไทเทเนียม และปรับปรุงกล้อง telephoto แบบ Periscope ส่งผลให้ราคาขายปลีกแพงกว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ข่าวดีคือ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ยังไม่มีสัญญาณว่าจะขึ้นราคา ปีที่แล้ว Apple สั่งผลิต iPhone 14 Series ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านเครื่อง แต่ปีนี้ลุกลินคาดการณ์ว่า Apple สั่งผลิต iPhone 15 Series ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านเครื่อง โดยเน้นจำนวนการผลิตไปที่ iPhone 15 Pro Max iPhone 15 Pro iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ตามลำดับ ลุกลินไม่ได้ระบุว่า iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะแพงขึ้นเท่าไหร่ แต่เคยมีข่าวลือว่า iPhone 15 Pro อาจเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ และ iPhone 15 Pro Max อาจเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ซึ่งแพงขึ้น หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ดอลลาร์ หรือราว สามพันห้าร้อย บาทถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ที่มา MacRumors จอมหลุดเผย iPhone 15 Pro Max และ สิบห้า Ultra อาจเปิดตัวในปีนี้ เป็นตัวท็อปจอ หกจุดเจ็ด นิ้วทั้งคู่ ก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นชื่อรุ่นของ iPhone 15 Pro Max ที่อาจเปลี่ยนเป็นชื่อ iPhone 15 Ultra อย่างไรก็ตาม จอมหลุดมาจินบูได้โพสต์ผ่าน X ว่าทั้งสองรุ่นอาจไม่ใช่รุ่นเดียวกัน เพราะจะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นตัวท็อปทั้งคู่ และมีสเปคที่คล้ายกันมากๆครับ มาจินบูบอกว่า iPhone 15 Pro Max อาจมีแรม หก กิกะไบต์ และรอมสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ขณะที่ iPhone 15 Ultra ใช้แรม แปด กิกะไบต์ และรอมสูงสุด สอง เทราไบต์ และจะมีสเปคกล้องที่สูงกว่า สิบห้า Pro Max อยู่ด้วย ทั้งนี้ iPhone 15 Ultra ก็อาจจะมีราคาสูงกว่า iPhone 15 Pro Max อยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ และทั้งสองรุ่นจะใช้หน้าจอขนาดเดียวกันที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว อย่างไรก็ตาม บูที่ออกมาให้ข่าวลือเรื่องนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทั้ง iPhone สิบห้า Pro Max และ สิบห้า Ultra จะเปิดตัวพร้อมกันในปีนี้เลยหรือไม่ และจากข่าวลือนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราเห็นว่า iPhone 15 Pro Max และ iPhone สิบห้า Ultra จะเป็นคนละรุ่น และเปิดตัวพร้อมกัน โดยทาง Mark Gurman นักวิเคราะห์ชื่อดังจาก Bloomberg ก็ได้ทำการ repost ของ Bull และให้ความเห็นว่า ปีนี้จะมีเพียง iPhone จอ หกจุดเจ็ด นิ้วตัวท็อปเพียงรุ่นเดียวเท่านั้น ไม่มีทั้ง Pro Max และ Ultra ที่มาพร้อมกัน แต่ปีหน้าก็มีความเป็นไปได้ สำหรับการเปิดตัวของ iPhone 15 Series จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม กันยายน เวลา ศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีตามเวลาในประเทศไทย ที่มา TechRadar Martin Bull iPhone Ultra จะสามารถถ่ายภาพและวิดีโอแบบ Spatial เพื่อเปิดดูบน Apple Vision Pro iPhone รุ่น Ultra ที่จะเปิดตัวในอนาคตถูกลือว่าจะสามารถถ่ายภาพนิ่งหรือบันทึกวิดีโอรูปแบบ Spatial เพื่อดูบน Apple Vision Pro อ้างอิงจากแหล่งข่าวในจีน iPhone รุ่น Ultra ที่จะเปิดตัวในอนาคตถูกลือว่าจะสามารถถ่ายภาพนิ่งหรือบันทึกวิดีโอรูปแบบ Spatial เพื่อเปิดดูบน Apple Vision Pro อ้างอิงจากแหล่งข่าวในจีน ถ้าข่าวลือถูกต้อง iPhone รุ่น Ultra จะได้รับการเปิดตัวหลังจาก Apple Vision Pro เริ่มวางจำหน่ายในต้นปีหน้า โดย Apple Vision Pro มีความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอแบบ Spatial ได้เช่นกัน Apple Vision Pro มีกล้อง ทรี ดี ติดตั้งไว้ด้านหน้า รองรับการถ่ายภาพและวิดีโอรูปแบบ Spatial และเมื่อกลับมาเปิดดูย้อนหลังด้วย Apple Vision Pro จะช่วยให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนกับไปอยู่ที่จุดถ่ายภาพหรือวิดีโออีกครั้ง ถือเป็นการบันทึกความทรงจำมิติใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน ที่มา MacRumors Apple จะนำเสนอพอร์ต ยู เอส บี ซี บน iPhone 15 ในมุมมองที่ผู้บริโภคได้ประโยชน์ มาร์ค กอร์แมนจากสำนักข่าว Bloomberg มั่นใจว่า iPhone 15 Series ทั้ง สี่ รุ่นที่ Apple กำลังจะเปิดตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี อย่างแน่นอน นักข่าวจาก Bloomberg ยังคาดว่า Apple มีวิธีการนำเสนอที่ฉลาดในการประกาศเปลี่ยนพอร์ต Lightning เป็น ยู เอส บี ซี ใน iPhone รุ่นใหม่ โดยนำเสนอว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเป็นผลดีต่อผู้บริโภค เพื่อกลบข่าวว่าถูกบังคับโดยกฎหมายใหม่ของยุโรป หนึ่งในประโยชน์ที่ Apple อาจกล่าวถึงคือการใช้สายชาร์จเส้นเดียวทั้ง iPhone Mac และ iPad และอาจพูดถึงความเร็วในการชาร์จที่เพิ่มขึ้น ความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูล ไปจนถึงการรองรับอุปกรณ์ชาร์จของบริษัทอื่นที่ไม่ใช่ของ Apple ทั้งนี้ Apple จะเปิดตัว iPhone 15 Series ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ ที่มา Apple Insider เคสใหม่ฝ่าย Woven สำหรับ iPhone 15 Series อาจถูกผลิตออกมาคู่กับสาย Apple Watch แบบใหม่ มีให้เลือก สิบ สี Apple ถูกลือว่าจะเปิดตัวเคสใหม่สำหรับ iPhone 15 Series เพื่อมาทดแทนเคสหนัง และคาดว่าจะใช้ชื่อ FineWoven ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าจะมีให้เลือกถึง สิบ สี โคซาโทมิอ้างว่าเคสใหม่สำหรับ iPhone 15 Series จะมาในสี Black Mulberry Taupe Evergreen Pacific Blue Wisteria Antique White Butter Yellow Orange และ Pink นอกจากนี้แหล่งข่าวเดียวกันยังอ้างว่า Apple จะใช้สีสันและวัสดุเดียวกับเคส FineWoven มาทำเป็นสาย Apple Watch อีกด้วย และจะมี สิบ สีเช่นกัน เพื่อให้ผู้ใช้งานมีทั้ง iPhone และ Apple Watch จับคู่กันอย่างลงตัว iPad OS สิบเจ็ด มีแนวโน้มปล่อยออกมาให้อัปเดตพร้อม iOS สิบเจ็ด ไม่ล่าช้าเหมือนปีก่อน หลังจากเปิดตัว iPhone 15 Series เรียบร้อยแล้ว คาดว่า Apple จะปล่อยซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่อย่าง iOS สิบเจ็ด และ iPadOS สิบเจ็ด ให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตภายในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งปีที่แล้ว iPadOS สิบหก ถูกปล่อยออกมาช้ากว่า iOS สิบหก มากกว่า หนึ่ง เดือน อย่างไรก็ตามในปีนี้มีความเป็นไปได้สูงที่ iPadOS สิบเจ็ด จะถูกปล่อยออกมาให้ผู้ใช้งาน iPad ได้อัปเดตพร้อมกับ iOS สิบเจ็ด ไม่ล่าช้าเหมือนปีที่แล้ว ปลายปีที่แล้ว iPadOS สิบหก ถูกปล่อยออกมาให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งช้ากว่า iOS สิบหก มากกว่า หนึ่ง เดือน โดยปัญหาความล่าช้ามาจากการแนะนำฟีเจอร์ใหม่ Stage Manager ที่ใช้เวลาในการปรับแต่งนานกว่าที่คาด นอกจากนี้ มาร์ก กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กยังเชื่อว่า iOS สิบเจ็ด และ iPadOS สิบเจ็ด เวอร์ชัน Beta แปด ที่ปล่อยออกมาให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้อัปเดตเมื่อสัปดาห์ก่อน อาจเป็นเวอร์ชันสุดท้ายของการพัฒนาแล้ว ที่มา MacRumors ฟีเจอร์ Crash Detection ใน Apple Watch ช่วยชีวิตคนได้อีกครั้ง หลังจากผู้ใช้งานประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เจ้าของ Apple Watch ได้รับการช่วยเหลือจากฟีเจอร์ Crash Detection ในการโทรออกไปยัง เก้าหนึ่งหนึ่ง โดยอัตโนมัติ หลังจากผู้ใช้งานประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ สี่นาฬิกาของวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม หน่วยดับเพลิงและหน่วยกู้ภัย แคนซัสวิล เค เอฟ อาร์ ดี ได้รับการแจ้งเตือนจาก Apple Watch เกี่ยวกับอุบัติเหตุทางถนน เมื่อเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์ของผู้ประสบเหตุพลิกคว่ำห่างจากถนนทางใต้ของทางแยกประมาณ หนึ่งร้อย ฟุต โดยคนขับยังมีลมหายใจแต่ไม่ตอบสนอง ทีมช่วยเหลือจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที โรนัลด์ มอนา หัวหน้าทีม เค เอฟ อาร์ ดี กล่าวว่า Apple Watch โทรมายัง เก้าหนึ่งหนึ่ง โดยอัตโนมัติ พร้อมแชร์ตำแหน่งที่แน่นอนทีมกู้ภัย ด้วยความมืดและระยะห่างจากถนน หากไม่ใช่ Apple Watch คงต้องใช้เวลาหาผู้ประสบเหตุอย่างน้อย สอง ชั่วโมง เขากล่าวในแถลงการต่อ ลาซีน เคาน์ตี้ไอ เทคโนโลยีอันน่าทึ่งส่งผลต่อชีวิตของบุคคลอย่างชัดเจน ที่มา ไนน์ทูไฟว์ แม็ก และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ